สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New DIY นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาสอนทำสมุดจดการบ้านนะคะ ถ้าเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย แล้วก็ไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีสมุด ถ้าไม่มีสมุดก็ใช้เป็นกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นปากกาดำ ดินสอ ไม้บรรทัด สีไว้ตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกเทปเอาไว้ตกแต่งเหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราตีตาราง 5 ช่องแบบนี้ ต่อไปนะคะ ช่องแรกเขียนวันที่ครูสั่ง ช่องที่ 2 วิชา ช่องที่ 3 รายละเอียดนะคะ ช่องที่ 4 เนี่ย วันที่ส่ง ช่องที่ 5 เขียนว่าเช็คนะคะ ว่าทำแล้วยัง อะไรแบบนี้ โอเคค่ะ เขียนตามนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ระบายสี หรือว่าจะเอาสติกเกอร์มาตกแต่ง เอาเทปมาตกแต่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ขอไประบายสีกันก่อนเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตกแต่งเสร็จแล้วค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ